สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเราพบกับสองประภาสีและน้องแผ่นดิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมอากาศบ้านเรากลับมาถึงแล้วนะครับนี่เราพอดีเองนะครับ
โอ้โห วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวพาสาวมาด้วยนั่นก็คือน้องเน่เน่
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเนเน่เป็นเพื่อนของแผ่นดินค่ะ
โอ้โหตกลงเป็นเพื่อนเนาะไม่ได้เป็นคู่จิ้นใช่ปะ
เป็นเพื่อนทั้งคู่จริงด้วยค่ะ
<laughs> เอาเป็นสองอย่างเนอะก็แล้วแต่คนจะคิดว่ากันไปนะคะเอาพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศบ้านเรานะคะตอนนี้ใกล้เดือนเมษายนแล้วหน้าร้อนแล้วด้วยนะคะเด็กๆมีวิธีคลายร้อนมาฝากหรือเปล่า
กินอะไรเย็นๆมีค่ะ
มีครับอ๋อ น้องเน่เน่บอกกินอะไรเย็นๆนะส่วนน้องแผ่นดินเดี๋ยวเขาจะมีเคล็ดลับอย่างไรวิธีคลายร้อนนะคะเดี๋ยวมารู้กันแน่นอนแต่ก่อนอื่นไปตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนค่ะภาคกลางในช่วงนี้อากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียสสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียสค่ะเอาล่ะเด็กๆไหนใครมีวิธีคลายร้อนมาฝากกันคะ ยังไง
กินเฉาก๊วย
อ๋อกินเฉาก๊วยสดชื่นชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจค่ะ แผ่นดินเราเอาเฉาก๊วยมาฝากกินไหม อับเลย เรื่องราว
ชื่นใจ
อร่อย
โอ้ย
หวาน
หวานชื่นใจนี่คือวิธีคลายร้อนที่ทั้งสองคนเอามาฝากพี่สองใช่ไหมคะเนี่ยพี่สองไม่รู้สึกคลายร้อนใดๆทั้งสิ้นกับร้อนกว่าเดิมตาเนี่ยค่ะตาร้อนไปหมดแล้วอิจฉาค่ะน้องแผ่นดินป้อนพี่สองบ้างอยากชิมบ้างอะ
ก็นั้นพี่จอมป้อนเองเลยครับ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็ตักน้อยก็เล่นน้อยก็ตักเล็กก็เล่นเลอะครับ
เย็นเลอะเย็นเยอะอ๋อเอางั้นเย็นเยอะคนเดียวก็ได้กินเองก็ได้อ๋อ ขอตัวก่อนดีกว่าท่านผู้ชมอิจฉาตาร้อนไม่หมดกลายเป็นว่าพี่สองร้อนหนักกว่าเดิมนะคะสองคนนี้เขายิ้มแก้มจะแตกหมดแล้วค่ะเนี่ยลาท่านผู้ชมเลยนะคะลาไปก่อนเนอะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย